สายครูเป็นสายใย ไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย ขันครูเจิงเป็นเอกแห่งบัวระมวล ผีครูเจิงเป็นใหญ่แก่ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เป็นเทพแห่งศาสตรา
หากไม่มีขันครูผู้นั้นจะสืบวิชาไม่ได้หรือเรียกว่ามันจะเอาบ่แป้หรือจะไม่ชนะ
เป็นที่บูชาแก่มวลหมู่นักรบผู้กล้า
เพราะพละกำลังไม่พอสู้ ต้องมีพลังครูโอบอุ้มองค์ความรู้เอาไว้ เป็นสิ่งย้ำเตือนอยู่ในจิตใจของศรัณ สุวรรณโชติ สลาเจิงหรือช่างฟ้อนเจิงจากจังหวัดเชียงใหม่ ที่สืบทอดและเผยแพร่ชั้นเชิงการต่อสู้ในวิถีล้านนามาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี จนถึงวันที่ได้แสดงเปิดข่วงเจิงย้อนอดีตไปสัมผัสจิตวิญญาณครูด้วยการวาดลายไม้มือตามท่าแม่บท ทำให้ลีลาฟ้อนในท่าบิดบัวบาน เกี่ยวกล้าว ช้างซ่อนงวง กาสามปีก จังหวะเอี้ยวตัวและย่างก้าวสุขุม มาอยู่หน้าฉากสื่อผสม รวมถึงสื่อด้วยเสียงดนตรีปี่จุม ในเจิงสาวไหม ที่สร้างสรรค์เป็นการแสดงวิถีแห่งเจิงในโรงละครช้าง เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครสะท้อนถึงเจิงที่เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ มีความงามอยู่ในการเคลื่อนไหว หากโจทย์ยากอยู่ที่การสื่อสารกับคนดูที่อยู่นอกวง ซึ่งไม่คุ้นเคยกับเจิงมาก่อน โดยใช้ตัวตนของสลาเจิงมาอยู่ในการแสดงศิลปะ ให้เห็นว่าเจิงไม่ได้หายไปจากยุคสมัย ซึ่งใช้เวลานับเดือนออกแบบและฝึกซ้อมการแสดง
การที่จะมาแสดงที่ผู้ชมจะต้องจดจ่ออยู่กับงานแสดงของเรา ก็ต้องมีการเตรียมตัวมากนะครับ ทั้งเรื่องของพละกำลังนะกำลังกายกำลังใจนะต้องฝึกฝนแทบจะว่า เริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ
คือถ้าเป็นพื้นที่โรงละครนะฮะสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศนี้คือเป็นพื้นที่ที่งานศิลปะอะไรก็ได้สามารถอยู่ด้วยกันอันนี้คือ เอ่อสิ่งแรกที่เราต้องการ นะครับก็นำพาไปสู่เดือนที่แล้วที่เป็นงานของคุณบูกังเชงนะครับที่มาจากไต้หวันอันนี้ก็คือเป็นงาน contemporary เลยนะครับชิ้นที่สองก็เป็นของเอ่ออาจารย์ศรัณนะครับที่เป็นงานเอ่อเอ่อเราเราเรียกว่าศิลปะแบบแบบแบบเอ่อพื้นบ้านก็ได้อะไร
ก้าวไปย่อตัว หนึ่ง กลับมาสอง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
วันนี้การเรียนรู้เรื่องการฟ้อนเจิงนะคะ ผ่านการเวิร์กช็อปในโรงละครช้าง ก็เป็นวงล้อมที่ใหญ่เท่าๆกับพื้นที่ของโรงละครเลยค่ะ ก็ให้ครูเจิงนะคะ ได้ถ่ายทอดนะคะ ศาสตร์ศิลป์ที่มาจากศิลปะการต่อสู้ที่เริ่มต้นจากอาวุธในตัวเองนะคะ ยิ่งถ้าได้ฝึกซ้อมผ่านการฟ้อนรำมากๆ ก็จะยิ่งทำได้คล่องขึ้นเมื่อเจอสถานการณ์จริงค่ะ ซึ่งในอดีตก็เป็นการต่อสู้รอบทิศทางนะคะ ที่แสดงถึงความแข็งแกร่งและก็ความงามค่ะ แม้ว่าเจิงจะหมายถึงชั้นเชิงการต่อสู้ให้อยู่รอดตามอย่างวิชาของนักรบในอดีต แต่สำหรับศรัณ สุวรรณโชติยังหมายถึงการฝึกฝนความคิดสติและไหวพริบภายใต้ท่วงท่าอันเป็นแบบแผน ซึ่งซึมซับมาจากการได้เห็นครูรุ่นก่อนฟ้อนในงานบุญหรือครัวตาล จึงเก็บความประทับใจในวัยเด็กมาสู่การเรียนเจิงครั้งแรกในวัย สิบห้า ปี กับพ่อครูคำพรหมวงศ์ ต่อมาถึงครูเจิงในเชียงใหม่ เช่นพ่อครูล่าคำสุขช่างสารพระอาจารย์พันแสนธรรมชัย และพ่อครูทรงชัยสมปรารถนา จนปัจจุบันเปิดบ้านสลาเจิงล้านนาในอำเภอแม่ริม เป็นพื้นที่สอนวิชาเจิงให้แก่ผู้ที่สนใจ และครั้งนี้ยังเล่าเรื่องราวความหมายของเจิง ผ่านช่วงเวลาฝึกการย่างขุม ซึ่งเป็นหัวใจของเจิง การตบมะผาบให้มีเสียงดังราวกับประทัด รู้จักแม่ลายฟ้อนและสุนทรียภาพในการฟ้อนเจิง เพื่อให้มือใหม่เรียนศาสตร์และศิลป์ของเจิงไปพร้อมกัน ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาโรงละครช้างเป็นพื้นที่แสดงออกของศิลปิน ก่อนเว้นช่วงไปเพราะโควิด สิบเก้า ทำให้การกลับมาฟื้นคืนชีวิตให้พื้นที่อีกครั้งค่อนข้างท้าทาย เพราะทำบนความหมายของการเติมประโยชน์ นอกเหนือจากเป็นพื้นที่แสดง
ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นศิลปะร่วมสมัยหรือเป็นศิลปะพื้นบ้าน แต่ว่างานศิลปะมันมีชุดของภาษาครับในในในการในการสื่อสารกับกับผู้ชม แล้วก็ผมก็สนใจในชุดของภาษาของเจิงที่เป็น วิวัฒนาการของอาวุธการต่อสู้ไปจนถึงชุดความงามของการฟ้อน
เมื่อเราจะเผยแพร่นะครับ งานเผยแพร่เนี่ยสำคัญที่แข่งกับเวลา นะฮะแล้วก็ เราต้องการปริมาณ ของผู้ที่เข้ามารับเอาวิชาความรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของผมและก็การทำงานที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เฉพาะแต่ คนภายในนะครับ แต่ว่าพยายามสื่อสารไปสู่ คน ทุกคนบนโลกนะครับ
คนล้านนาผูกพันกับเจิงมาอย่างยาวนานจนเป็นวิถีหนึ่งของชีวิต หากไม่กี่สิบปีมานี้ ความนิยมลดลง เพราะความจำเป็นในการใช้งานต่างจากอดีต ส่วนคนมีวิชามักหวงแหนไม่ถ่ายทอดให้ใครง่ายๆ เกิดเป็นช่องว่างของการสืบต่อมรดกภูมิปัญญาการฟ้อนเจิงฟ้อนดาบ ซึ่งเป็นของคู่มากับสังคมล้านนาทำให้เกิดความพยายามกระตุ้นวงการศิลปะเจิง ผ่านพื้นที่ศิลปะความงามและสุนทรียะ และเห็นคุณค่าของเจิงที่สั่งสมมาจากอดีต น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน